ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการใส่ คิงส์ท็อปโปร นะคะ ตัวหรือว่าตัวเสือดำของเรานั่นเองนะคะอันนี้จะมาใส่กับทุเรียนที่ปลูกในตะกร้านะคะ ทุเรียนเล็กอันนี้อายุประมาณเจ็ดเดือนนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ค่ะ นี่ตัวผงข้างในเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นผงละเอียด ซึ่งข้างในเนี้ยก็จะมีพวกอินทรีย์วัตถุ ต่างๆนะคะ เยอะเลยก็จะช่วยปรับโครงสร้างดินแล้วก็เติมธาตุอาหารให้ด้วยนะคะ วิธีใส่เนี่ยเราก็จะใส่อยู่สองจุดนะคะ จุดแรกก็จะเป็นชิดบริเวณโคนต้นตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันในส่วนของเน่าคอดินนะคะ หรือเราจะสามารถใช้ตัวเสือดำเนี่ยผสมกับตัว ตัวที่มันจะช่วยในเรื่องของการกำจัดแมลงมดปลวกอะไรได้นะคะ พวกสตาร์เกิลจีอะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราจะโรยไว้บริเวณบริเวณด้านนอกนี่ด้วยนะคะ เพื่อเพราะว่าตรงด้านนอกเนี้ยมันจะมีในส่วนของรากฝอยอยู่นะคะ เราก็จะโรยให้รากฝอยได้กิน กินอาหารนะคะ จะโรยทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันนะคะ แล้วแต่จังหวะความสะดวกและความเหมาะสมนะคะก็จะโรยไว้แบบนี้นะคะ ก็รากฝอยก็จะมากิน ข้างนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของเน่าคอดินนะคะ จะใส่เป็นประจำนะคะแปลงนี้แล้วก็จะมีคิงโชบุด้วยนะคะ คิงโชบุนี้ก็จะใส่ทุกๆ สี่สิบห้าวันหรือสองเดือนนะคะ ก็จะใส่อยู่ตลอดนะคะ ดูยอด อันนี้อายุเจ็ดเดือนนะคะ จากที่ลงตะกร้าก็จะเห็นว่ายอดมันจะแตก แล้วก็มันจะมีความสมบูรณ์ แล้วก็ทรงเขาเนี่ยจะสวยนะคะ จะได้มิติใบก็จะใหญ่เขียวหนา ที่สำคัญก็คือจะต้องป้องกันในส่วนของแมลงให้ดีนะคะ แปลงนี้ก็จะฉีดป้องกันแมลงทุกๆห้าวันนะคะ ห้าวันนี้จะไม่ให้ขาดเลย เพราะว่าเราจะเน้นแนวป้องกันมากกว่านะคะ ฝากไว้นะคะ คิงท็อปโปหรือว่าเสือดำจะช่วยฟื้นฟูกระตุ้นระบบรากของทุเรียนเล็กได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีตัวกำจัดแมลง อันนี้ก็จะเป็นคิงพัทนะคะ กับสารเสริมประสิทธิภาพคิงเทอร์โบของเรานะคะ